นี่มันขึ้นมันกัดเลย อืมมันจัก มันบ่ขึ้นนี่นี่ นี่นี่มันขึ้นนะ สบายดียามเช้าๆนี่ก็หักสิไปหาลัดเช้านะ นี่ก็เฮานอนผู้เดียวเฮา มาดงมาป่ากับหัวหน้าดอนก็เมื่อละ มันนี่มันสิมานเฮามาลัดเช้านะ แต่เฮาไปเมื่อวานก็ถือว่าเฮาก็ได้เล่นตัวนึงนี่เล่นสองตัวมันได้ตัวนึง มันก็มาแน่วานนี่นะ ตอนแรกตอนเช้าก็ได้ตัวนึงเล่นนะตอนแรกได้สอง มันอยู่มันนอนเนาะกะ มาก็นอนพิงไพ่ มันอยู่มันนอนเขาก็นอน โตขี้ขี้ดินนี่นะ ปีเขาขาดอะเด มันแขวนบ่ได้ แขวนปีกะ มันขาดละ มาเฮาแต่โตกันมันนี่ก็เฮาก็เฮาดงนี่นะ เฮาดงแค่บอด นอนนี่เฮาก็ แต่มื้อนี้เฮาไม่ได้เอาด่าน มาตะขึ้นเลย ใส่ตะขึ้นเล่นนั่นแหละ โอ้นกห้องผู้หมายไหมเป็นไหน มันอยู่สูงผู้ กินมาให้ โอ้หลายนกนะ มันกินมาให้นี่ มาให้น้อยน้อยมันกินนะ ดกไปสะพันไหนนี่ บนเข้าไปนี่นะ หอยหมูก็ยังไม่เห็น ต้นไม้ ห้อยเล่นนะห้อยเล่นเม็ดมัน ห้อยมัน โอ้ยอย่างเงี้ยซื้อแรกอย่างเงี้ยนี่ โอ้นกมาทำหมูรุดในไม้ได้ รุดมากินนะ ผมมาถึงอยู่ดงดอนนี้แหละ ไม่เงานี่ครับ มันเม็ดมันรุดนะหมูนะ มันไว้ดมขึ้นได้ อยู่แถวนี้แหละ ไม่จัดพักดูเสียงมันเห่า มันต้องพอด้วยหมูนี่นะ มาแบบไม่จัดเลย มันน้ำขึ้นเลยมาเอานะ เราถ้าฟังเสียงมันเห่า เฮ้ยนี่นี่ได้นะ เขาเหี่ยวที่นึงนี่เลยนี่ เขาเหี่ยวกัน ผู้สูงผู้ไม่เปิดไม่โกนผู้ ลำขึ้นนะ เฮ้ย น่ากลัวเลยนี่เถอะเฮิร์นไม่นี่ จะไปท่ากันผู้มันขึ้นนะ ห้อยมันขึ้น นะ หาตัวไม้อีก โอ้ยคือขึ้นมาใหญ่แล้ว แล้วขึ้นมาน้อยไปเลย เสียงมาเสียงนะ เฮ้ย มิดเลยเสียงมาว่ะ แต่เฮาอยู่ไกลนะ มาเข้าเนี่ย ขึ้นไม้ตัวน้อยๆนี่ คือเริ่มไม่ใหญ่ปานใดแล้วประมาณโลโลปลายนี่เลยนะ เฮ้ย มันนี่ ยังขาดยังงาบอยู่ อืม มาตัวนี้ไหลได้มาจากดับนี่ อืมมันขึ้น พวกนี้ แต่กูไม่น้อยอยู่มันขึ้นกะเล่นนะ กูคือนี่ กูคือลายมันขึ้นกะ เล่นนะ โอ้ย ยังตกค้างไหมอัน ตกมาเลย มากันหน้าเดียวคนไหน โอ้ โอ้ยเล่นไม่ใหญ่ไปเล่นน้อยอันนี้ โอ้เล่นใหญ่ได้ โอ้ คือเล่นใหญ่เล่นครับ เล่นน้อยหนึ่ง ไป เป็นตรงไปปลายพันธุ์ มันเคยเล่นลงปลายพันธุ์ โอ้ยใช้เล่นมาจาก มาน้อยมันเน่าได้มาน้อยไหน อืม ถ้ากูนี่แหละมาน้อยดมนี่ บิดเท้าเลย อืมกัดเลย เล่นโม่เลยกระเตง มาโจ๊ะนะ มาโจ๊ะเบิ่งเล่นลูกกระแต ผมถึงคนได้ เงียบกัน ไม่ได้ ไปพุ่น โอ้ชุดมันแย่ ไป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 ละไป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 ละ ไปไป โอ้กูชวดปลายบ่ กูใส่กระเตเลย จะใส่ไปละ โอ้ย ก็ตรงไหน มาเลย เวนูมัน ไหนล่ะ ไหนเคยไหลแดดมั้ ไม่ ไม่ใช่เล่นจาก พูดไปเลย โอ้ย โอ้กลายไปละมาตั้งแต่ก่อนละไปไป โอ้มาแล้วก่อนไปไป ไป โอ้ย มันนี่เขาเล่นออกจากทางนี่ ลัดหามานะ จึงมากับมิดเลย โอ้ย ยังมาครบเลยจากหมูกะ หมูพอดีมาครบนะ หมูช่องชอบปลายหมูนะ มาหาก็บ่เห็นยังนี่ โอ้ย ตั้งพ่อหมูพ่อเล่น ห้าไปเชื่อหมาตัวนั้นไล่เล่น ไปตำเชื่อหมูอีก มือถือว่าชี้โตได้หลายพอเล่นนะ มากไล่เล่นไล่เพยไล่มัน มาใหญ่ยังเห็น ไล่เล่นเพรียวมานี่ หมูไล่หมู อ่ะมานี่ครับ เรามาเสื้อบอลนะ เล่นถือว่าก็ มาได้มันมันขึ้นไม่ใหญ่ ไม่ให้มันเป็นกระพุ่งกระพิง มันเฮามันแหละเล่นนะแต่มันไม่ได้ โอ้ พอลายโตเตยเล่นนี่ มันขึ้นพอตะไลขึ้นมาใหญ่ๆ พอนะนะ คุณมาไล่หมูกัน ขึ้นมาป้อนที่ไม่ได้ ไม่ไล่อะไร อืมไปปะจะได้หมูนี่ โอ้ไล่หมูไปแต่ใดล่ะ มาฮอดบนแล้วก็มาสีดังไผ่นึ่งข้าวนะ เมื่อคืนก็ไปกินข้าวเลยฮะนะ ข้าวไปหนึ่ง มันมุ้ยไข่ไต้เด้เราไม่ได้กินข้าวเมื่อคืนนี้ ไปเต้าไข่หนึ่งก็บ่มี ท่านั้นก็ ในหัวโคมมันก็ขาดละถ้าไฟขาด ได้เล่นน้อยเตียวนึงมันนี่ พอหมูแน่ พอเล่นแน่เล่นตัวใหญ่บ่ได้ขึ้นมาใหญ่ นี่ครับไปเชื่อตัวมาตัวนั้น เฮาผัดมาตัวนี้ผัดไล่หมู ตัวนั้นผัดไล่เล่นอีก มานะ มาชามตัวไล่ตัวเพื่อตัวมัน มาคักไปไล่หมูเดียว เขาเฮาผีอยู่แล้ว นี่ก็บ่ายโมงแล้ว เขาซอกไปกินเขาเล่งไปกิน มันเข้าซุกที่ก่อนทางสิจีแลน แลนนะก็ มันใหญ่ปันได นี่ นี่กับ ผลกับแดดซ้ำเดียวนะ นี่ผลลายก็อีนี่ปลายผลิตมันนี่ ดำเด้สุดท้ายรถ ผลนะ ตัวนี้ผลผลแน่แดดแน่ นี่ผลลายก็แดดปีนี้ มาถาเข้าก็ ข้าวเขาก็ แนวว่ามีติ๊บเด้ เขาก็มาจีเลนนะวันนี้ จีเลน ไปกินข้าว ข้าวยาเขาก็ว่าซิเมอร์ได้มั้ยนี่ไอ ซิเมอร์บ้าน โอ้คนก็มื่นไม้เลย ต้องห้ามทางไปจัก มันนี่ครับตำคลิปนะ ตำคลิปแล้วก็ เขาเสิร์ฟบาเดียวเลยได้เขาปรุงเสิร์ฟบาเดียวเลย เครื่องหักไป ปรุงอยู่พุ่นนะเฮา เกลือพโนเฮาก็ถือไป ขี้มันมีแต่แมงไม้เม็ด มื้อนี้เฮาบ่ได้ก้อยมื้อนี้เฮาแกง เฮากินก้อยสองมื้อเลยเล่นนะมื้อนี้เฮาต้อง แกง มันได้ได้ตัวน้อยตัวใหญ่ขึ้นมาใหญ่ เล่นนั้นบ่ได้ พอดีเล่นพอดีแกง น้ำกะ เฮาเอาเสื้อพอดี กินเม็ด นี่ครับปรุงมันเนาะ ถือว่าเฮามาป่าสุดนี้ถือว่า มานอยู่ได้ นี่เรากินเฮาก็ถือว่าได้ เฮาเฮ้ยหัวหน้าดอนเอาเมื่อก่อนแน่ นี่มาซื้อคือซื้อโน่มานี่ โอ้ยสิคือโอ้ยสิคือเขาก็เอามาตะบาน แล้ววันนี้ โอ้ยเขาก็หิวข้าวเลย เขาไม่กินข้าวแตะคืนนี้เด้ เขานอนเลย เขามีภายใต้แล้วเขานอน หม้อแกงเล่นก็เริ่มพุดแล้วนะ พุดได้ไหมจ๊ะเป็นแซ่บและแกงเล่นแล้วกัน โอ้ทางฝนก็ตกมาเลย แกงกระซุกกันนะวันนี้เขาปรุงแล้วมากินนะ แกงเล่นนะก็เป็นแต่แซ่บเลย มามาชีทุกคนมากินข้าวกัน ข้าวแกงเล่นมานี่ อาหารแซ่บ ข้าวแกงเล่นกินเพื่อเดียวหัวหน้าดอนกับเมื่อเลย แซ่บๆแรงๆอ่ะ <coughs> ตักตอนนี้ง่ายอยู่นะเฮาไปอ่ะ อืม หัวชื่อเฮากินเลย เมื่อมันบ้างก่อนได้ตกแห้งได้ ปีเมื่อทางได้ นี่ก็คำเลยสามโมงแล้ว เขาย่างคนก็ตกแล้วนี่ โอ้ย ในเมื่อได้นี่ฝนตกเลย เฮากินข้าวยากเฮาก็เก็บเครื่องเก็บของนะเฮาก็สิเมื่อบ้านนะมันนี่ ไปจางหัวหน้าดอนกับจงไว้เนอเพชรนี่ หรือไปไว้ปลาไว้ดอน มอมอยเพชรเลย อันนี้ก็แล่น แล่นได้เมื่อวานนี้ช่องโต และตัวแรงนี่ ตัวนี้ก็ใหญ่เติบ อืม เอาคือไปยางเฮาหน้าดอนก่อน ต้นไม้ในนี้ได้อื่นเป็นสิมาได้เป็นไง เอามือเพนมานะ หลังจากเรากินข้าวกินน้ำแล้วก็เราก็เก็บเครื่องของเราก็สิเมื่อบ้านได้ถ้ามา ป้าชุดนี้เราไปหา อยู่หากินก็ถือประมาณอยู่ได้ อ่าเฉพาะคลิปนี้ก็ผมขอบใจที่ติดตามรับชม คลิปหน้าพบกันใหม่เราก็สิเมื่อบ้านก่อน